เรามาดูลัคนาราศี พฤษภ กันในช่วงนี้ในช่วงของเดือน กันยายนตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด กันยายนนี้ จนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม เราจะมาดูกันในด้าน การงานการเงิน ดวงชะตารวมถึงในด้านความรัก ก็ขอให้ท่านฟัง คลิปนี้กันให้จบท่านจะได้รู้ว่าราศีของท่านนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างในช่วงนี้ สำหรับลัคนาราศีของท่าน ภายในครึ่งเดือนนี้ หลังจากนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่คุณอาจจะได้เงินได้ทอง เพราะว่าในช่วงนี้จะมีดาวหลายดวงโคจรไปรวมกัน ในราศี ของคุณ และตั้งแต่วันที่ สิบแปด กันยายนดาวพระอาทิตย์ซึ่งเป็นดาววาสนา ของ ชาวราศีพฤษภนั้น ก็จะย้ายเข้าสู่ ดาวการเงินช่วงนี้ จะทำให้คุณหาเงินได้คล่อง คุณจะพูดหรือว่าจะไปเจรจาอะไรกับใคร ก็จะเป็นผลดีในช่วงนี้ ชาวราศีพฤษภ จะมีชื่อเสียงรวมถึงจะมีผู้ใหญ่ คอยให้การสนับสนุนเราอยู่ เรามาดูในด้านการงานตั้งแต่วันที่ สิบหก กันยายนถึงวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมนั้น ก็ขอให้ชาวราศีพฤษภนั้น จะทำอะไรก็ จะเป็นผลสำเร็จ จะค้าขายก็จะขายดิบขายดีจะมีกำไร ถ้าท่านทำออนไลน์ก็จะมีคน ติดตามกันอยู่มากมาย ส่วนดาวศุกร์ ที่เป็นราชาโชคนั้น จะทำให้ท่าน ที่อยู่ในราศีพฤษภนั้น จะมีโชคดี เรามาดูในด้านการเงินและ โชคลาภในช่วงนี้ของชาวราศีพฤษภ จะหาเงินเก่งอาจจะได้มาจาก การประกอบ การค้าขายที่เป็นกำไร เป็นเงินเป็นทองจะมี เงินมีทองหลั่งไหลเข้ามาหาคุณ ได้หลายช่องทางในช่วงนี้ ก็เพราะว่าดาวการเงินยังโคจรอยู่ในราศีของคุณ จะทำให้คุณมีโชคมีลาภ มีเงินใช้ไม่ขาดมือ แต่ก็ จะมีรายจ่ายอยู่บ้างเกี่ยวกับของใช้ในครัวเรือนของเรา อาจจะต้องจ่ายมากบ้างน้อยบ้าง จากนั้นหลังวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมไปแล้วถือว่า ดาวการเงินของชาวราศีพฤษภก็จะออกจากราศีสิงห์ หรือว่าจะออกจากสิ่งที่ไม่ดี และจะมาอยู่ใน จุดที่ดี จะเหลือกินเหลือใช้ก็เพราะว่าดาวการเงิน ของชาวราศีพฤษภนั้น จะโคจรเป็นมหาอุดและอธิบดี และดาวศุกร์ ก็จะ เป็นวินาศ ทำให้ดาวการเงินนั้น จะมีความมั่งคั่ง มั่นคงมากขึ้น และ ตัวคุณก็อาจจะได้รับทรัพย์สินและโชคลาภเข้ามาอีกก็ได้ ในด้านการเสี่ยงโชคชาวราศีพฤษภ นั้น อาจจะ ได้โชคลาภก้อนใหญ่ก็ได้เพราะว่าในช่วงนี้ เป็นช่วงของชาวราศีพฤษภ เป็นดวงที่ เรียกว่าเป็นขาขึ้น จะทำให้ชาวราศีพฤษภนั้น พอมีพอกินพอใช้ตลอดเดือน เรามาดูในด้านความรักของชาวราศีพฤษภนั้นในช่วงนี้ ก็ขออย่าได้ ไปจริงจังอะไรกับใครนักสำหรับ คนที่มีคู่อาจจะมีปากมีเถียงกันบ้างในช่วงนี้ หรืออาจจะไม่เข้าใจกันก็ได้ ให้คอยประคับประคองกันไปก่อน พอหลังวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมไปแล้ว ดาวพระศุกร์ก็จะย้ายเข้ามาหาตัว ต่อจากนี้ไปความรักก็จะกลับมาดีเหมือนเดิม เรามาดูในด้านสุขภาพ ของชาวราศีพฤษภ ในช่วงนี้ คุณอาจจะต้องระวังในเรื่องอุบัติเหตุถ้าใช้รถใช้ถนน ก็ขอให้ท่านระมัดระวังกันบ้าง เข้าห้องน้ำโปรดระมัดระมัดระวังการลื่นล้ม ช่วงนี้อย่าประมาทเป็นอันขาดสำหรับ ชาวราศีพฤษภนั้น ท่านฟังคลิปนี้แล้วถ้าหากว่าท่านเข้ามาใหม่ก็ กรุณาช่วยกดติดตามไว้เรามีคลิปใหม่ๆอีกเราจะได้มาพบกันอีกเช่นเคย ครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีทุกท่านเลยนะครับ